ฉีกได้
That boy that move. Get him, you got him.
โอ้ย
Come up on my
เอาอย่า Don't tell him the trick.
Push this foot.
อ่ะแต่อยู่ยังโอเค
Yes.
ไม่
Yes.
Strap, strap, strap หนีได้หนีได้
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ได้ได้ดิพี่
You what?
You strap, strap.
Yeah. Oh, you. I'm not good at putting it on.
ผมแข็งขึ้นไหมพี่หรือว่ามันเหมือนเดิม
แข็งขึ้นเหมือนกันโอ้โหเอาของเทพเลยอ่ะ
ทำไมพี่ผมมันรัดรัดเลยพี่
เหล็กไงแข็งโป๊กเนี่ย
ได้โอ้เนี่ยเอาเชือกโดนไม่เอาเหล็กโดน
พี่กายชนะพี่กายชนะมากๆกดง่ายๆเลย
คนที่คนไหน
คนสูงอ่ะคนสูงอ่ะ
งัดขึ้นแล้วยกขึ้น
ไม่รู้แต่คือไม่ต้องดูสกอร์คือพี่กายกดไปเลยฮุกเลยอ่ะไม่ต้องดูสกอร์หรอก
ก็นั่งไป
อ๋อ
อ่ะ
ไม่เก่งที่เอามือกัน
โอ้
Let's go.
โห
Oh yes. Yes.
อย่ายอมอย่ายอม
เอ้ย
Oh yeah.
Stack ไม่ได้เลย
เย้หมดแรงแล้วนี่หว่า
ไม่ได้หมดพี่แรงมีอยู่แต่ว่าพี่ใน strap แข็งมาก Stack ไม่ไปเลยอะ
That's nice. Oh, that was a good climb. Good climb.
Yeah.
Good climb, bro.
Always be climbing.
Yes.
A B C.
A B C.
อ่า
A B C.
เลือดเดินเลือดเดิน
ใช่ว่ามันน่า
โอ้แข็งมากพี่วิทย์
คนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวถอดเสื้อแล้วแล้ว
โอ้โห position แข็งเว้ย
เต็มเลย
ใน stack ไม่ได้
พี่ไปลองฮุกฮุกเลยไม่อยากอ่ะ
เอ้ย
ไปกูด
Oh, nice. High. He stay higher. He